ความรู้สึกที่ถึงกับทำให้ออกผนวช ภิกษุทั้งหลาย ในโลกนี้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ตนเองมีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความแก่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความตายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความโศกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีความเกิด เป็นต้น มีความเศร้าหมองโดยรอบด้าน เป็นที่สุด เป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลาย บุตรและภรรยา มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ทาสหญิง ทาสชาย มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา แพะ แกะ มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ไก่ สุกร มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ช้าง โค ม้า ลา มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ทองและเงิน เป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา สิ่งที่มนุษย์เข้าไปเทิดทูนเอาไว้เหล่านี้แล ที่ชื่อว่าสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ซึ่งคนในโลกนี้พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ในสิ่งเหล่านี้ จึงทำให้ตนทั้งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา ที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกษุทั้งหลาย ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ทำไมหนอ เราซึ่งมีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว จะต้องไปมัวแสวงหาสิ่งที่มีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่อีก ไฉนหนอ เราผู้มีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ครั้นได้รู้สึกถึงโทษอันต่ำทรามของการมีความเกิด ความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี้แล้ว เราพึงแสวงหานิพพาน อันไม่มีความเกิด ไม่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้าน อันเป็นธรรมที่เกษมจากเครื่องร้อยรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเถิด ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นโดยสมัยอื่นอีก ยังหนุ่มเที่ยว เกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยความหนุ่มที่กำลังเจริญ ยังอยู่ในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย กำลังพากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด คลองผ้ายอมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว ในบาลีสคารวสูตร มีที่ตรัสไว้สรุปแต่สั้นๆว่า ภารทวาชะ ในโลกนี้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความคิดนี้เกิดมีแก่เราว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดดีแล้วโดยง่าย นั้นไม่ได้ ถ้าไฉนเราพึงปลงผมและหนวด คลองผ้ายอมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด ดังนี้